ใช้ได้ครับ แล้วก็เสียแค่อย่างเดียวครับก็คือไอ้พวกห้องนอนนะครับ เพราะว่าไอ้อีกห้องจะมีไอ้ที่กันพวกยุงครับ แล้วก็ไอ้
เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนด้วยกัน
แต่ผมว่าไอ้ห้องผมนะมันก็ยุงเขาเต็มเลยอะ
โดนกัดอยู่คนเดียว
แล้วก็ผมก็มีความเห็นแค่ไอ้ เท่านี้นะครับผม
แนะนำตัวก่อนเมื่อกี้ที่บอลยังไม่แนะนำตัวแนะนำตัวนิดนึง
แล้วก็ผมชื่อนายธีศักดิ์ลาโบครับชื่อ
ผมเป็นเกย์แต่ว่า ผมเป็นเกย์แต่ว่า
เดี๋ยว หัวหน้าหมู่ไง
อะไรแล้ว
ผมก็เป็นหัวหน้าหมู่ห้อง36/33นะครับ
5 6
ชื่อตอนครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่เรียน56/34ครับ ก็ การได้มาทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็ได้รู้จักพี่ๆมากขึ้นครับ
เฮ้ยกล้องวันนี้ถ่ายเยอะๆเลยเนี่ย
โอ้ยถ่ายเยอะเพื่อนอะไร เฮ้ยตะวันแข็งแรง
ก็ปัญหาที่พบก็มีนะครับช่วงเช้าที่ทำงานคือแบบว่ายังแบ่งไม่เป็นระบบอะแล้วงานก็ช้าเดินช้ามากเลย จะพักเที่ยงเราเพิ่งจะได้แค่นิดเดียวเองพอตอนบ่ายเราแบ่งงาน เป็นระบบแบ่งเป็นชุดชุดก็งานเร็วขึ้นครับ
ครับก็นายณัฐนนท์เสียงไพเราะครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับหัวหน้าหมู่เรียน55/42ครับ วันนี้ก็ รู้สึกดีใจที่ พี่ๆน้องๆวิคอมมารวมกัน สามัคคีกันทำโรงอาหาร ก็ได้เห็น สิ่งที่แบบ ไม่คิดว่าพี่ๆหลายคนทำได้เช่น พวกพี่โอทำอาหารเป็นอย่างเงี้ย ครับ ขอบคุณค่ายนี้ครับที่ทำให้สามัคคีกันครับ
50
ครับพี่ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับพี่ชื่อพี่ไม้นะครับเป็นหัวหน้าหมู่เรียน ไม่ใช่หัวหน้าเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่เรียน 54/45 นะครับ ก็สำหรับค่ายนี้ก็เห็นความร่วมมือของน้องๆและเพื่อนๆทุกคน ก็มีบ้างนะครับบางคนที่อู้ <laughs> พี่ก็อู้ <laughs> และก็ขอขอบใจ น้องตะวันนะวันนี้ผสมปูนทั้งวันเลย ไม่ได้พักเลย และก็ขอขอบใจทางด้านสวัสดิการที่ทำอาหารก็อร่อยนะครับให้พวกเรา
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง ได้อาหารแล้วได้อาหารแล้ว
ทำอาหารที่อร่อยให้พวกเราได้รับทานเพื่อให้มีกำลังใจ สู้กับงานที่ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ผมคิดว่านะครับประชากรเราน้อยเกินไปกับงานที่ใหญ่มาก สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอให้น้องๆสามัคคีตลอดไปครับ
ค่ะก็สวัสดีนะพี่ชื่อพี่หมิว อยู่หมู่เรียนเป็น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 54/101 นะคะคือถ้าถามความรู้สึกแล้วเนี่ยคือรู้สึกดีนะที่แบบว่าได้มาที่ค่ายเนี้ยคือมันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นคือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย คือ จะบอกว่าแทบไม่รู้จักรุ่นน้องเลยคือแม้แต่จะบางทีหน้ารุ่นน้องบางคนนี่คือแบบพี่ยังไม่รู้เลยแต่คือว่ามาค่ายเนี้ยทำให้แบบว่าได้รู้ว่าเฮ้ยน้องคนนี้ชื่ออะไรได้รู้แบบได้รู้จักหน้าได้รู้จัก ได้รู้จักกันมากขึ้นอ่ะทำให้รู้ว่าบางทีคือแบบว่าเดินอยู่ในมออย่างเงี้ยคือแบบยังไม่รู้เลยเฮ้ยเนี่ยมันรุ่นน้องเอกเราวะอะไรประมาณเนี้ย ก็ทำให้แบบว่า <laughs> ได้รู้จักกันมากขึ้นได้อะไร แต่ถ้าถามถึงเรื่องงานนี้ก็อยากบอกว่ามันเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ คือแบบงานนี้มันก็เหนื่อยอ่ะแต่มันก็สนุกนะที่แบบว่าเหมือนกับทำให้เราได้แบบว่า เอ้ยแบบสนุกกับเพื่อนอ่ะ คือถามว่าพูดถึงเรื่องงานแล้วเนี่ยคือก็อยากให้แบบว่าช่วยกันนิดนึงคือแบบมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยกันทุกคนแหละแต่คือว่าคือแบบพักอะมันพักได้แต่คือว่าอยากให้แบบว่าเฮ้ยเราพักแล้วเราก็แบบมาช่วยเพื่อนกันหน่อยไม่ใช่พักแล้วแบบเฮ้ยหายเงียบไปเลยคือแบบมันเหนื่อยสงสารเพื่อนๆด้วยสงสารแบบว่าทุกๆคนที่มาทำอ่ะคือทำคือมันเหนื่อยกันทุกคนแหละแต่คือก็อยากให้ช่วยๆกันเพราะว่า งานมันจะได้เสร็จ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณค่ะ
สรุปเหนื่อย คุณไว้ปิดท้ายดิ
เราส่งให้กูก่อนนะ
เอาแบบพิเศษไม่เอาพูดแบบธรรมดา
เอาซึ้งแบบร้องไห้เลยนะ
อะไร
เอาแบบว่าพี่หนูนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการค่ะ ค่ะ อาหารนะ เออ อร่อยปะ เฮ้ยอาหารนะบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ถูกใจบางคนนะว่าเออ อาหารอาจจะไม่ถูกใจบางคนนะ แต่ก็คือว่าตั้งใจทำอะค่ะ ก็ตื่นเช้ามากอะตื่นก่อนน้องๆ ตื่นก่อนเพื่อนๆ อาจจะไปเขย่าขาเพื่อน ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ครับพี่ก็ชื่อนายธนวุฒิทองยอดนะครับชื่อเล่นชื่อโกนะครับ ก็มาครั้งนี้นะครับดำรงตำแหน่งกำนันครั้งแรกครับ ก็พี่ขอสรุปแล้วกันนะ จากทุกคนที่พูดมาเนี่ย เอาไม่ต้องไล่มากก็คือตั้งแต่ตัวพี่เลย คือพี่มารับหน้าที่กำนันครั้งนี้นะครับ คือจะบอกว่าประสบการณ์เนี่ยไม่มีเลยครั้งแรกนะครับ ก็คือว่าถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษน้องๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอชี้แจงเรื่องที่นอนนะครับที่น้องบอลพูดใช่ไหมครับ เรื่องที่นอน ก็คือว่าก็คิดว่าเป็นประสบการณ์แรกน้องๆเพราะว่าบางทีเนี่ย สมมติว่า ถ้าเราไปเข้าค่ายนะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนครับสมมติว่าบางทีเราอยากได้ห้องดีๆเนี่ยเราจะไม่ได้ห้องแบบที่เราต้องการก็ได้อะไรเงี้ยคิดว่าประสบการณ์ครับ ส่วนเรื่องสวัสดิการนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ก็คือทำอาหารกันได้ดีนะครับ บางคนผมก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำอาหารเป็นนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าทำเก่งมากนะครับยอมรับครับ ส่วนในด้านความสามัคคีนะครับ ที่ดูมาวันขึ้นนะครับ ก็จะบอกว่าสามัคคีกันดีนะครับ คือไม่เคยคิดเลยว่าปี1ปี2ปี3เนี่ยเขาจะมีความรักใคร่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ คือ เวลาบางเรื่องเนี่ยครับการกระทำมันจะทำให้เราเห็นได้ชัดว่าความห่วงใยแล้วก็ความสามัคคีเป็นยังไงครับ เช่นน้องปี1เนี่ยครับ อันนี้ต้องนับถือน้องปี1นะครับว่าเขาเป็นทีมเวิร์กกันดีมาก เพราะว่าถึงจะมีกัน2ห้องนะครับ แต่ว่าคือสามัคคีกันมากเลยก็อย่างน้อยก็ทำให้พวกพี่นะครับ ปี2และปี3เนี่ยรู้ว่าความสามัคคีเป็นยังไง แล้วความรักใคร่มันเป็นยังไงนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ หวังว่าน้องๆคงจะมีความสุขกับการมาค่ายครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับก็ได้ฟัง ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมของแต่ละทีมนะครับมาเปิดใจให้ฟังว่า หัวหน้ามีความรู้สึกยังไงนะครับประทับใจอะไรนะครับแล้วก็ไม่ประทับใจอะไร สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับที่ได้จากค่ายนี้ นะครับเท่าที่คุยกับหลายๆคนอันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งจริงๆจริงๆตอนที่เรียกประชุมจริงๆก่อนหน้านี้ อาจารย์ก็รู้ฝากบอกว่าอย่าดุอย่าดุนะครับอย่าดุโอเคก็คืออันนี้เป็น